ค่ะเพื่อนๆ ทุกคน ตามที่สัญญาไว้นะคะ ยายน้อยสำราญย่านผัวมาแล้วค่ะ จะมาอัปเดตนะคะ ตอนทำงานเราไม่มีเวลาให้เพื่อนๆ ดู แต่เรามาขออัปเดตตอนนี้ค่ะ คือบ่อนี้ก็แห้งเรียบร้อยค่ะ เราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำสูบขึ้นมาก็แต่ขี้ตมขี้เลนอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ งานเราวันนี้ กำลังเหนื่อยอยู่เลย <laughs> เพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จเนาะ เพิ่งจะได้จับโทรศัพท์กับทุกคนค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆ ดูค่ะ นี่คืองานของเราที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ บ่อนี้ บ่อที่ 135 ค่ะทุกคนค่ะ งานของเรา เพราะว่าน้ำไม่เยอะเนาะ น้ำแห้งตั้งแต่ตี 4 ค่ะทุกคนค่ะ เราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทำงานแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีผักมีหญ้าอะไรเยอะแยะเนาะ มีแค่กิ่งไม้แล้วก็แหนนิดเดียวก็ไม่มีอุปสรรคในการหาปลาของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ บ่อนี้จะพาไปดูปลากันว่าเราได้ปลาอะไรบ้าง <laughs> มาดูกันเพื่อนๆ มาดูกัน บ่อนี้มีอะไร ยังไม่ได้เก็บเต็นท์ เก็บที่นอนเลยค่ะทุกคน <laughs> มีปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวให้เพื่อนๆ ดู ปลาตองค่ะทุกคน มีปลาตองนะ ปลาตองหรือปลาฉลาดเนาะ คนเรียกปลาฉลาด แต่บ้านยายหน่อยเรียกปลาตองเนาะ เนี่ยได้ปลาตองอยู่ค่ะ ปลาตองเนาะ นี่ปลาหมอค่ะทุกคน ได้ปลาไหลหนึ่งตัว นี่ปลาไหลหนึ่งตัว ช่วย ก็ได้ปลาหมอด้วยนะ นี่ค่ะ เอาปลาให้เพื่อนๆ ดู นี่ไง ปลาหมอเราก็ได้ค่ะ ปลาหมอนาเนาะ ได้จากบ่อเมื่อกี้นี่แหละ ปลาหมอนาของเราก็ได้ค่ะ ปลาสลิดก็มีนะ โชว์ปลา โชว์ปลา <laughs> ปลาสลิดเราก็มีจ้าทุกคน นี่มีปลาสลิดด้วย ให้เพื่อนๆ ดูว่าบ่อนี้มีอะไรบ้าง เมื่อวานบอกว่าจะให้ดูปลา อันนี้ก็คือปลาช่อนค่ะ นี่ก็คือปลาช่อนนะคะ อันนี้คือปลาดุกค่ะ นี่ปลาดุกเราได้เยอะอยู่นะ ปลาดุกนานะคะ นี่ค่ะ ได้จากบ่อเมื่อกี้นี่แหละ ปลาดุกนา ปลาดุกนาของเราค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปลาดุกนา อันนี้คือปลาช่อนตัวโตค่ะ ปลาช่อนตัวโตเราก็ได้พอสมควรค่ะ นี่ก็ปลาสลิดค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ งานของเราทำตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น กระทั่งตอนนี้ก็ได้งานประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็มาเม้ามอยให้เพื่อนๆ ฟังเนาะ ให้เพื่อนๆ ดูเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็บ่อหน้าค่อยว่ากันเนาะ <laughs> แต่บ่อนี้บ่อที่ 135 ภารกิจเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะกินข้าวกินปลาแล้วก็จะกลับบ้านกันค่ะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะทุกคน